ก่อนขึ้นห้องสอนวันนี้ครูอ้ายมาถ่ายเอกสารใบงานไปให้เด็กๆค่ะ เป็นใบงาน pop-up โคลงสุภาษิตอิศปปกรณำค่ะ จากนั้นก็เดินขึ้นอาคารมาเปิดห้องสอนค่ะ วิถีชีวิตครูอ้ายไม่มีกระเป๋าใบเดียวค่ะ สายหอบค่ะ สายอุยุอายะค่ะ ต่อจากนั้นก็มาติดโคลงสุภาษิตอิศปปกรณำทั้ง สี่ เรื่องที่เด็กๆจะได้ศึกษา ได้แก่เรื่องกระต่ายกับเต่า ราชสีห์กับหนู บิดากับบุตรทั้งหลาย และสุนัขป่ากับลูกแกะนั่นเองค่ะ พร้อมทั้งติดตัวอย่างชิ้นงาน pop-up ที่เด็กๆจะต้องทำค่ะ จากนั้นก็ยาวค่ะพี่น้อง สอนค่ะสอน ซึ่งคาบนี้เด็กๆก็จะเริ่มต้นศึกษาเนื้อเรื่องย่อค่ะ รวมทั้งเริ่มต้นทำชิ้นงานไปด้วย เรียนแบบครูอ้ายไม่ต้องกลัวเหงานะคะครูอ้ายเดินทั่วห้องค่ะ พอหมดคาบก็นำชิ้นงานมาฝากไว้ที่ครูอ้ายเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าใครอยากนำกลับบ้านไปทำคุณก็ได้สิทธิ์นั้นทันทีเลยค่ะ หน้าที่สุดท้ายก่อนหมดคาบนะคะครูอ้ายก็เช็คชื่อลงในระบบกรอกข้อมูลลงในสมุดนิเทศค่ะ และในวันนี้ครูอ้ายมีสอนภาคบ่ายอีกหนึ่งห้องสองทับหนึ่งครูอ้ายก็ได้นำ wordwall มาทบทวนความรู้โคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ กิจสิบประการที่ผู้ประพฤติยังไม่เคยเสียใจให้เด็กๆได้ฝึก skill การจับคู่โคลงด้วย นอกจาก skill การจับคู่แล้วก็ยังมีการวัดแววสายตาไปในตัวด้วยค่ะ หลังสอนเสร็จก็มาจัดโต๊ะเก็บกวาดห้องไว้เหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือมีเด็กๆมาช่วยครูอ้ายด้วย ขอบใจหลายๆเด้อบักหลาน้อย